สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะนะพบกับหมอทิพย์ปราณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา คลิปนี้แม่หมอมาหาพลังงานตัวเลขนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 65 นะคะแม่หมอก็จะได้พลังงานตัวเลขนะคะที่หามานะ ก็จะเป็นตัวเลขวิ่งบนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะเพื่อนๆเนาะหมายเลข 9 2 6 และหมายเลข 4 นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบวิ่งล่างนะเขาบอกพลังงานตัวเลขที่จะมาวิ่งข้างล่างนะคะเนาะก็คือ 4 ตัวนี้นะคะอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะหรือว่า 2 ตัวนะคะในคลิปที่แล้วบนเข้า 2 ตัวล่างเข้า 1 ตัวนะคะเพื่อนเนาะวิ่งล่างก็จะมีหมายเลขที่ 3 7 5 และ 8 นะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้มาดูการจับคู่ของแม่หมอนะคะสำหรับการจับคู่พลังงานตัวเลขของแม่หมอ แม่หมอก็จะจับคู่ในลักษณะ 2 ตัวนะคะ พลังงานเด่นที่สุด 2 ตัวนะคะนะที่แม่หมอหาได้งวดนี้นะคะพลังงานที่มันเด่นที่สุดก็คือ 4 9 นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ 49 นะคะต้องควบคู่กับ 3 9 นะคะ พลังงานเด่นไม่จำเป็นจะต้องออกทุกงวดนะคะเพื่อนเนาะงวดที่แล้วแม่หมอหาได้พลังงานเด่นก็คือ 7557 นะคะและอันดับ 2 ก็คือ 6886 แต่ว่า ลอตเตอรี่นะคะหรือออกหมายเลขที่ 68 นั่นเองนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็พลังงานอันดับ 2 นะคะพลังงานเด่นอันดับ 2 นะ ก็คือ 72 นะคะเพื่อนๆนะที่แม่หมอหาได้นะคะเนาะ49 ก็คือตัวนี้นะคะเพื่อนเนาะถ้า ใครตามช่องแม่หมอกลับด้วยนะคะ 4994 นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็อันดับ 2 ก็คือ 72 หรือว่า 27 นะคะเพื่อนๆนะ ต้องควบคู่กับพลังงานที่ใกล้เคียงกันนะถ้า 72 ไม่มานะเพื่อนๆ 73 นะคะงวดนี้นะพลังงานที่แม่หมอนะคะ คู่นี้อันดับ 1 คู่นี้อันดับ 2 นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็คู่อันดับ 3 ก็คือ 85 หรือว่า 58 นะคะเพื่อนๆนะ85 หรือ 58 คู่นี้นะคะควบคู่กับ 95 หรือ 59 นะคะ พลังงานจะจับคู่ให้นะคะเพื่อนๆแล้วแม่หมอจะวงตัวที่แม่หมอชอบนะคะนะ ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็พลังงานอันดับ 4 นะคะ ก็คือคู่ของ 42 หรือ 24 นั่นเองเพื่อนๆเนาะ42 หรือ 24 นะคะตามด้วย คู่ที่ใกล้เคียงกันก็คือ 43 หรือ 34 นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตามด้วย อันดับต่อไปนะคะก็คือ คู่อันดับที่5นะคะพลังงานอันดับที่5นะคะที่จะมางวดนี้ก็คือ 5 4 ตามด้วยนะ5 4 จับคู่กับ 6 4 นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คือพลังงานที่ใกล้เคียงกันไม่ใช่ 5 4 ก็ขึ้นเป็น 6 4 แน่นอนนะคะแต่คู่พลังงานอยู่อันดับที่5นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยนะคะนะ อันดับที่ ตามมานะคะก็คือคู่ของ 76 แล้วก็ 78 นะคะเพื่อนๆเนาะ76 78 นะคะเพื่อนๆเนาะเสร็จแล้ว คู่ที่ตามมาอีกคู่หนึ่งก็คือ 74 นะคะเพื่อนๆนะ ตามด้วย 75 74 ไม่มาก็ขึ้นเป็น 75 นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็พลังงานเลขสูงที่มีสิทธิ์มาได้นะคะนะไม่ว่าจะเป็น 74 75 ก็จะเป็น หมายเลขที่ 97 เพื่อนๆ 97 นะคะนะ ตามด้วย 98 นะคะ 98 นี้เป็นหมายเลขที่พลังงานสูงและเขาเรียกว่าอั้นตลอดเพื่อนๆนะคะเนาะวันนี้นะแม่หมอก็จับได้พลังงานตามนี้นะคะแต่ว่านะคะคู่ที่โดดเด่นที่น่าสนใจที่สุดเพื่อนๆ คู่นี้นะคะ นะ28 29 หรือ 92 เพื่อนๆนะคะนะ28 29 นะคะหรือว่า82 92 นั่นเองนะคะพลังงานที่โดดเด่นที่สุดนะคะเนาะประจำนะงวดวันที่ 17 มกรานะคะเนาะแต่ว่านะคะ คู่กัน นะถ้าเป็นพลังงานกันเนี่ยงวดนี้แม่หมอจะไม่ได้พลังงานหมายเลข0และก็หมายเลข1นะคะดังนั้นนะ คู่กันนะคะแม่หมอก็จะได้ เอาเป็นว่าคู่ที่พลังงานนะคะแม่หมอคิดว่ามีคน ถามถึงน้อยละกันนะคะคู่นี้ถ้าเป็น1มานะคะเพื่อนๆนะงวดนี้1มาให้จับคู่เป็น51 61แล้วก็81เพื่อนๆนะคะ51 61 81ถ้า0มานะคะ08เพื่อนๆนะคะ09แล้วก็02นะคะตามด้วย04ตระกูล0นะคะแม่หมอให้เป็นคู่ตัวกันนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะพลังงาน0และ1แม่หมอหาไม่ได้นะคะเนาะว่ามันโดดเด่นแล้วก็สามารถออกได้พลังงาน คนไม่ถามถึงพลังงานที่นะคะมีคน สมมติมันเป็นการสุ่มถ้าเราเลือกที่จะเล่นหมายเลขนี้หมายเลขนี้นะคะทุกวันนี้ระบบทันสมัยเพื่อนๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเข้าคอมพิวเตอร์นะตัวที่มันโดดเด่นและเด้งขึ้นมาที่สุดพลังงานนั้นอาจจะไม่ออกก็ได้อาจจะไปออกอันดับที่2ที่3ที่4ที่5นะคะแล้วก็มาเด้งอีกทีก็คือพลังงานที่คนไม่ถามถึงคนถามถึงน้อยที่สุดนะคะนั่นคือการออกพลังงาน ตัวเลขนะคะหรือการออกสลากก็ได้นะคะอันนี้เป็นความคิดของแม่หมอนะคะเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องถูกต้องที่สุดถึงเรารู้กฎข้อนี้เราก็ชอบเล่นอยู่ดีชอบการเสี่ยงโชคอยู่ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ถ้าพลังงาน3ตัวนะคะ3ตัวนะคะ แม่หมอจะชอบชุดนี้เพื่อนๆ3ตัวนะคะเนาะ งวดนี้ ชอบชุดนี้นะคะถ้าใครนะติดตามช่องของแม่หมอแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะวงให้นะคะ ชอบ264เพื่อนๆเนาะแล้วชอบ9449ก็จะเอา5มาใส่เพื่อนๆ594 549ได้หมดนะคะเนาะเล่น3ตัวนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ชอบ37นะคะก็เอา6มาใส่เพื่อน6 3 7นะคะหรือ3 7 6ได้หมด7 6 3ได้หมดเพื่อนๆนะคะเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแม่หมอชอบ85ใช่ไหม ก็ชอบ385นะคะเพื่อนๆนะ385ชอบอีกหนึ่งตัวก็คือ49แต่ว่าเดี๋ยว49ต้องควบคู่กับ39ใช่ไหมแม่หมอขอเป็นแบบนี้แล้วกันเพื่อนๆนะ439นะคะนะสำหรับ พลังงาน5ตัวเลขนะคะนะสำหรับพลังงาน ตัวเลข3ตัวแต่ว่ารวมแล้วได้5พลังงานนะคะแต่ว่าโดดเด่นที่สุดนะคะเพื่อนๆเนาะงวดนี้แม่หมอนะคะปีใหม่นะมีโอกาสไปที่วัดจุฬามณีนะคะจังหวัดสมุทรสงครามนะแม่หมอได้ไป ขอเลขเนาะจับจากน้องไข่เพื่อนๆเนาะแม่หมอจับได้เลขนี้นะคะงวดนี้029ซึ่งแม่หมอคิดว่าเฮ้ย0จะมาอีกเหรออะไรอย่างนี้งวดที่แล้ว0มาไปแล้วเนาะ068นะคะเนาะแต่งวดนี้แม่หมอจับได้029เพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนใดที่ชอบเหมือนแม่หมอนะคะถ้าคิดว่า0มานะคะเนาะคุณชอบตัวนี้นะคะแม่หมอก็จะวงให้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณก็ตัด02 29 29ก็ตัวนี้2992นะคะ0220นะคะเพื่อนๆเนาะหรือชอบเล่น3ตัวก็029นะคะหรือถ้าใครนะชอบตัวนี้นะคะ09 08แล้วก็04นะคะที่แม่หมอชอบนะพลังงานตัวกันนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็พลังงาน2ตัวที่แม่หมอชอบนะก็คือจะชอบพลังงานที่มัน ตีค่ามาได้แล้วสูงสุดงวดนี้นะครับนะสูงสุดแม่หมอชอบ 4994 นะครับ แม่หมอไม่รู้ว่าพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับชอบเหมือนกันหรือเปล่านะแม่หมอชอบ 4994 นะครับแล้วก็ 7227 นะครับเพื่อนๆนะ พลังงานที่แม่หมอชอบแล้วก็มา 29 นะครับแต่ถ้าใครชอบ 8228 นะครับเนาะเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะพลังงานค่อนข้างมาแต่ถ้าใครชอบ 49 ต้องตาม 39 ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานลดหลั่นได้นะคะ 72 ก็เป็น 73 นะคะเพื่อนๆเนาะส่วนพลังงาน 3 ตัวแม่หมอชอบ 029 นะคะแล้วอีก 1 จุดที่ชอบก็คือ 264 นะคะจะชอบอยู่ทั้งหมดแค่นี้นะคะวันนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รอพลังงานตัวเลขนะคะแม่หมอก็อำนวยอวยพรนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะขอให้มีโชคลาภนะคะต้อนรับเทศกาลหลังจากปีใหม่ที่ผ่านมานะคะขอให้มีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะอุดมสมบูรณ์ทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะทุกๆด้านนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าในการหาพลังงานเลขงวดต่อๆไปวันนี้สวัสดีค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยเป็นการดีนะคะเนาะวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ